สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเมื่อวานนี้เราทำความเข้าใจกับแหล่งที่มาของความตึงเครียดแน่นอนครับผมอยากจะสรุปให้พี่น้องฟังสั้นๆในวันนี้ สาเหตุทุกอย่างที่ก่อให้เกิดความตึงเครียด คืออิทธิพลที่มาจากผีมารซาตานที่ครอบงำโลกนี้อยู่ และมันส่งผลต่อ สามสาเหตุดังต่อไปนี้ครับ สาเหตุแรกก็คือความตึงเครียดที่เกิดจากสังคมที่เราอยู่ สาเหตุที่สองก็คือความตึงเครียดที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของเรา สาเหตุที่สามความตึงเครียดที่เกิดขึ้นจากตัวเราเป็นเหตุ พี่น้องครับในวันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของผลเสียครับ ถ้าเราไม่พยายามที่จะออกจากแรงบด คั้น กดดันบีบคั้นทั้งหลาย พี่น้องครับมันจะเกิดผลเสียที่เห็นได้ชัดประการแรกครับ ความตึงเครียดส่งผล กระทบต่อร่างกายของเรา เมื่อใครก็ตามครับที่มีความตึงเครียด ก็จะทำให้สภาพร่างกายทรุดโทรมลง สุขภาพก็แย่ลง ต่อมาก็จะมีอาการป่วยไข้เจ็บป่วยตามมาเช่นโรคหัวใจบ้าง บางคนก็ปวดท้องนะครับอย่างเรื้อรัง เป็นโรคกรดไหลย้อนบ้าง โรคกระเพาะอาหารบ้าง บางคนก็ปวดหัวข้างเดียวเป็นไมเกรนบ้าง และมีอาการเจ็บป่วยอื่นๆตามมาอีกหลายอย่างครับ แต่แม้กระทั่งความเครียด ที่เรียกว่าส่งผลระยะยาวก็นำมาซึ่งมะเร็งได้ ความเครียดนั้นส่งผลต่อภูมิคุ้มกัน ในการต่อสู้กับเชื้อโรคได้ และบางคนนะครับอาจจะมีโรคบางโรคอยู่แล้วความตึงเครียดนั้นก็เพิ่ม อาการให้หนักขึ้น เพิ่มความรุนแรงมากขึ้น พี่น้องครับเมื่อเรารู้สึกกระวนกระวายเมื่อเรารู้สึกว้าเหวเมื่อเรารู้สึกหดหู่เมื่อเรารู้สึกเศร้าสร้อย เมื่อเรารู้สึกผิดหวังสิ้นหวังหมดหวัง ในระหว่างที่กำลังพักฟื้นหลัง ผ่าตัดบ้างพี่น้องครับหลังรักษา โรคภัยไข้เจ็บ มันจะทำให้ต้องใช้เวลานานขึ้นในการ รักษาตัวครับ บางคนนั้นเครียดมากๆอยู่โรงพยาบาลนานกว่าปกติ งานกว่าคนอื่น เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาตกอยู่ใน ความครอบงำหรือการครอบงำของอาการตึงเครียดหดหู่ เมื่อคนคนหนึ่งนะครับตกอยู่ใน การครอบงำของอาการตึงเครียดหดหู่อ่อนแอเกินไปครับที่เขาจะเอาชนะกับอาการเจ็บป่วยทางด้านร่างกายได้ พี่น้องครับด้วยเหตุนี้ เราสามารถสรุปได้ครับว่าความตึงเครียด ทำให้สุขภาพเสียหายครับ ความตึงเครียดทำให้เสียสุขภาพทางด้านร่างกาย ประการที่สองครับ ความตึงเครียด ส่งผลต่อสุขภาพจิตใจ เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราอยู่ในอาการตึงเครียดรู้สึกรับแรงบีบคั้นกดดัน เรามักจะหลงลืมได้ง่ายครับพี่น้องเห็นไหมครับ เราขาดความอดทนอดกลั้นครับ เราขาดประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงานครับ เรารู้สึกบุคลิกภาพของเราเปลี่ยนไปในทางหงุดหงิด ฉุนเฉียวครับ แล้วก็หลายๆครั้งทีเดียวเราก็มองโลกในแง่ลบมากจนเกินไปด้วยอารมณ์ทางลบ และไม่สามารถเข้ากับคนอื่นได้นะครับ บางครั้งปัญหาครอบครัวปัญหาความสัมพันธ์ของคู่แต่งงานคู่สมรสเกิดจาก คนในครอบครัวได้รับความกดดันจากที่ทำงานมา จนเข้ากับคนที่บ้านไม่ได้เห็นไหมครับ แม้ภายในคริสตจักรเองก็พบสภาพเช่นนี้ได้คริสตจักรแตกแยกเพราะ สุขภาพจิตใจของคนในคริสตจักรไม่ดีคริสตจักรแตกแยกเพราะความโกรธคริสตจักรแตกแยกเพราะความตึงเครียดที่มีอยู่ในตัวสมาชิก และคริสตจักรนั้น ก็แตกแยกเพราะโควิดก็ได้นะครับ ในการมีความเห็นแตกต่างกัน บางคนบอกว่าปิดไปเลย บางคนบอกว่าไม่มีความเชื่อถ้าปิด การปิดนั้นเป็นความพ่ายแพ้ของคริสตจักร หลายๆคนนะครับไม่ยอมมาโบสถ์ก็จะถูกคนตราหน้าว่าขี้กลัวขาดความเชื่อความศรัทธา ขาดความไว้วางใจในพระเจ้า อย่างนี้เป็นต้น บางคนนะครับ ไม่ยอมฉีดวัคซีน ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ก็ทำให้ เกิดการต่อว่าคนที่ฉีดวัคซีน ก็ต้องมีการทำความเข้าใจผมเองนั้นก็พยายามทำความเข้าใจก็ยังถูกคนที่ไม่ยอมฉีดวัคซีนต่อว่า หลายๆครั้งทีเดียวเมื่อเรายกข้อคัมภีร์ เขาก็ยังหาทางที่จะต่อว่าว่าใช้พระคัมภีร์ถูกบริบทหรือเปล่า บางครั้งหนุนใจให้คนไปฉีดวัคซีนนะครับก็ถูกต่อว่าว่า ไม่เข้าใจหัวอกหัวใจของคนเหล่านั้นที่เขากลัววัคซีน พี่น้องครับไม่ว่าเราจะขยับซ้ายขยับขวานะครับก็จะโดนคนติฉินนินทา จะ เจอกับคนที่ใส่ร้ายป้ายสีจะพบกับหลายสิ่งหลายอย่างมันทำให้เกิดความตึงเครียดทางด้านสุขภาพจิต เราจะตอบสนองต่อสิ่งเหล่านี้อย่างไรครับ ประการที่สามครับ ผลเสียที่เกิดขึ้นก็จะเราพบว่าความตึงเครียดแรงกดดัน แรงบีบคั้นนั้น มีผลกระทบโดยตรงต่อจิตวิญญาณครับ มีผลโดยตรงกระทบ ต่อจิตวิญญาณได้ ท่านอัครทูตเปาโลเห็นว่าความกดดันในชีวิตโน้มนำให้เขามีชีวิตที่เข้าใกล้พระเยซูเข้าใกล้พระคริสต์มากขึ้น และนี่เป็นความจริงสำหรับหลายคน รวมทั้งผมด้วยครับ แต่พี่น้องครับ น่าเสียดายเสียใจ มันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ตรงกันข้ามครับแบบตรงกันข้ามเลยเพราะมันจะกลับกลายเป็นอุปสรรคต่อจิตวิญญาณของคนบางคนเมื่อความกดดันเกิดขึ้นครับ พี่น้องครับ เราเองนั้นจะต้องสำรวจชีวิตของเราครับว่า เมื่อเรามีความกดดัน มีแรงบีบคั้นมีความตึงเครียดมีความกระวนกระวายเกิดขึ้น มันส่งผลต่อ จิตวิญญาณของเราหรือเปล่า พี่น้องครับเมื่อคนเรานะครับอยู่ภายใต้ความกดดัน เรามักจะสนใจตัวเองและยุ่งกับตัวเองมากจนเกินไปหรือเปล่า หรือความกระวนกระวายความกดดันความตึงเครียด มันทำให้เรามีเวลาคิดถึงพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้า มอบความตึงเครียดความกระวนกระวายของเราไว้กับพระเจ้า บางคนไม่ยอมทำอย่างนี้นะครับน่าเสียดายมาก เราอาจจะไม่ได้แสวงหาพระเจ้าเพียงพอด้วยการอธิษฐาน เราอาจจะไม่มีเวลาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเป็นประจำแต่พี่น้องครับโควิด สิบเก้า ผมจะเรียนให้พี่น้องทราบว่าเรามีเวลามากขึ้นนะครับ เวลาเดินช้าลงนะครับ เมื่อเวลามากขึ้นเหมือนกับเวลาเดินช้าลง เรากลับไม่ใส่ใจ ในพระเจ้าที่ สามารถเล้าโลมใจที่ปลอบใจเราได้ เราจึงได้รับผลเสียจากความตึงเครียดจากโควิด สิบเก้า มากเกินไป มาก เกินกว่าที่เราควรจะได้รับ พี่น้องครับก่อนจะจบในวันนี้นะครับ ความตึงเครียดส่งผลต่อร่างกายของเราหรือเปล่า นี่เป็นคำถามนะครับ ความตึงเครียดกับกระทบกับสุขภาพจิตใจของเราหรือเปล่า และความตึงเครียด มีผลกระทบต่อจิตวิญญาณของเราหรือเปล่า อย่าลืมครับว่าความตึงเครียดนั้น เป็นสิ่งปกติที่เกิดขึ้นทั่วไป เกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัย ทุกๆคนไม่เลือกหน้าครับ เกิดขึ้นได้กับทุกสังคมทุกชุมชน ทุกประเทศทั่วโลกพี่น้องเห็นนะครับ โควิด สิบเก้า เกิดขึ้นกับทนทุกเพศทุกวัย ไม่เลือกหน้า ไม่เลือกสังคมไม่เลือกประเทศ ความตึงเครียด ของเรา อาจจะแตกต่างหรือเหมือนกับกันเหมือนกันกับคนอื่นครับ แต่อย่างไรก็ตาม เราหนีไม่พ้นความตึงเครียดแรงบีบคั้นกดดัน ปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะตัดสินใจจัดการกับมันหรือเปล่า หรือจะปล่อยให้มันกัดกินชีวิตของเราต่อไป เราจะจัดการกับเจ้าความตึงเครียดที่เกิดขึ้น ได้อย่างไรครับ และเมื่อเรา อยู่กับมันได้ เอาชนะมันได้ และมันไม่ทำอันตรายกับเรา เราก็สามารถที่จะช่วยคนอื่นต่อไปได้ พี่น้องครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านครับ ในการที่เราจะละความกระวนกระวายของเราไว้กับ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เพราะเรารู้ว่าพระเจ้ารักเรา พระองค์ทรงห่วงใยเราทั้งหลาย ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่าน อาเมน